สวัสดีค่ะ รอบนี้มาพบกับ Kru Ni นะคะ วันนี้ Kru Ni นำเสนอนะคะ เราเรียกว่าเกมจับคู่ตัวอักษรและก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นไฟล์งานที่ออกแบบไว้นะคะ จะเป็นรูป เอ สี่ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นคุณครูจะทำการแยกชิ้นส่วนนะคะ ออกมาชิ้นที่หนึ่งเราเรียกว่าแถบอักษรนะ แถบอักษร A ถึง Z นะคะ ชิ้นที่สองก็คือหมวดคำศัพท์อ่าคุณครูจะใส่คำศัพท์ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็คำแปลนะคะ เราแบ่งส่วนนี้ออกนะคะ ตัดออกมาเป็นคู่เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่าง อันนี้นะคะ
นะคะ
เมื่อเราตัดแล้วเราจะได้แบบนี้เนาะ อันนี้เรียกว่าหมวดคำแปล แล้วอันนี้จะเป็นส่วนที่สองเรียกว่าคำศัพท์เนาะ ส่วนที่หนึ่งที่เป็นแถบอักษรที่เราแยกออกมาใช่ไหม แถบอักษรอันนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ไปพับซิกแซกแบบนี้นะคะ นี่พับซิกแซกเนาะ พับเมื่อเราได้แถบอักษรที่พับซิกแซกแล้วใช่ไหมคะ
ซิกแซกแบบนี้
เพื่อนๆดูนะ มันจะมีกระดาษตรงนี้ที่เว้นว่างอยู่ใช่ไหมคะ เพื่อนเอาตัวนี้แปะเข้าไปอย่างนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะต้องพับซิกแซกได้นะ อ่ะติดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็พับซิกแซกเพื่อให้ตัวอักษรของเรานะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ ซิกแซกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นแถวยาวเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวอักษรนะคะ เมื่อกี้ที่เราไปติดกันเนาะ แล้วก็พับซิกแซกเนี้ยค่ะ จะได้แนวยาวอย่างนี้นะคะ พับซิกแซกจนถึงตัว Z เลยนะคะ เพื่อนๆ มันจะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คืออักษรทั้งหมดเลยนะคะ ที่ครูทำไว้นะคะ
หลังจากที่เราตัดแยกชิ้นนะคะ อันนี้เรียกว่าชิ้นที่สองเนาะที่เป็นคำศัพท์นะคะ กับรูปภาพเนาะ อันนี้คือชิ้นที่สามที่เป็นคำแปลนะคะ เพื่อนๆหาคู่กันแล้วเอามาประกอบร่างกันแบบนี้นะคะ คุณครูแนะนำให้ใช้กาวเป็นกาวสติกเกอร์เนาะ กาวใสนะคะ แปะลงไป ถ้า ถ้าเราใช้กาวอย่างอื่นมันก็จะทำให้เราพลิกรูปภาพไม่ได้นะคะ ประมาณนี้อ่าทดลองค่ะ อ่าแล้วก็พับอย่างนี้เนาะ พับซิกแซก เออ ให้เป็นซิกแซกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เวลาที่เราอ่านอ่านคำศัพท์อะค่ะ เราก็จะได้ให้เด็กๆเล่นเนาะ
อย่างนี้ก็แล้วกัน พับซิกแซกต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการเล่นค่ะ
เกมอักษรจับคู่นะคะกับคำศัพท์เนาะ อันนี้ก็คืออักษรตัว A ใช่ไหมคะ คนที่เล่นนะคะ แนะนำว่าเล่นเป็นคู่นะคะ จะสนุกกว่าเนาะ แล้วเพื่อนๆอีกคนจะต้องไปค้นหาคำศัพท์จากกองตรงนี้นะคะ ค้นหาจากกองคำศัพท์ตรงนี้ สมมติว่าเป็น A ใช่ไหมคะเด็กๆก็จะหาเจอคำว่า ant นะคะ แปลว่ามดนะ เป็นการทดสอบเนาะว่าเด็กรู้จักอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กไหมนะคะ รู้จักคำศัพท์ไหม ถ้าเขาจับเชื่อมโยงกันอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาทำได้ถูกต้องนะคะ เขาก็จะได้หนึ่งคะแนนเนาะ อันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะเนาะให้เด็กๆฝึกไปเล่นได้นะคะ พอเราเปิดตัวที่สองอ่า ตัวที่สองเป็นตัว B นะคะ ตัว B เด็กๆก็จะต้องไปค้นหาคำศัพท์ที่ตรงกับตัว B อ่า ก็คือคำนี้นะคะ คือคำว่า bird เนาะ ซึ่งมันมีความหมายอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องติด A ถึง Z นะคะ ถ้าเราใช้ในห้องเรียนที่มีเด็กๆเยอะๆนะคะ คุณครูใช้เป็นแท่งนะคะ เหมือนแถบอักษรที่คุณครูตัดครั้งแรกค่ะ จะประมาณแค่นี้แหละ แล้วก็ให้เด็กๆกระจายกันเล่นนะคะ แล้วก็ให้เขาวิ่งหาคำศัพท์เพื่อจับคู่กับตัวอักษรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นในชั้นเรียนนะคะ มากกว่าการทำเป็นแถบยาวๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คุณครูทำก็เพื่อจะได้เก็บเนาะ เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยไม่กระจายหายไปแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็รูปแบบจะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ